ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลนะคะเป็นประจำค่ะเราร่วมพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณยาตาวิบินและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรื่องราวเฉพาะการเมืองในประเทศไทยนี่ก็เรียกได้ว่าแน่นเอียดเลยทีเดียวนะคะที่อาจารย์จะรวบรวมมาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีเรื่องหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะไปเยือนมาเลเซียหรือว่าได้เป็นสตรีทรงอิทธิพลนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องราวการเมืองท้องถิ่นอย่างนายกอบจ.นี่ก็อาจารย์เคยคาดการณ์ไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าปีนี้จะเข้มข้นแล้วก็เข้มข้นจริงๆบวกกับยังมีเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้แล้วก็เรื่องของการแจกเงินดิจิทัลที่เรารอคอยกันด้วยวันนี้อาจารย์จะมาสรุปให้ฟังกันเชิญเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับใช่ครับก็พูดถึงเรื่องแรกกันก่อนเนี่ยนะครับเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
ท่านนายกแพทองธารชินวัตรพร้อมครอบครัวโดยเฉพาะยิ่งนายกรัฐมนตรีก็ขออนุญาตลางานนะครับ
ค่ะ
วัน ที่13แล้วก็14 นะครับก็ได้ลางานไป
อืม
มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยโดยมีอดีตนายกทักษิณชินวัตรอดีตนายกเศรษฐาทวีสินแล้วก็สมาชิกคณะกรรมการบริหารพรรคก็ไปประชุมกันตามปกติที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับที่หัวหิน
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการประชุมกันก็เรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันวันศุกร์บ่าย ท่านนายกแพทองธารชินวัตรก็เรียกว่ามาอย่างรวดเร็วมากนะครับมาเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
เพื่อเปิดสะพานทศมราชันซึ่งหมายความว่า พระมหากษัตริย์ลำดับที่10นะครับเป็นทางพิเศษสายพระราม3กับดาวคะนอง
ค่ะ อืม
ที่รอบนอกกรุงเทพฝั่งตะวันตกนะครับก็เป็นสะพานใหม่เพื่อจะเชื่อม ตอนกรุงเทพกับธนบุรีนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนนะครับเรามีสะพานหลากหลายมากทั้งสะพานกรุงเทพสะพานพุทธนะครับแล้วก็สะพานพระราม8ตอนนี้เรามีสะพานมากมายทีเดียวนะครับ
อะฮะค่ะ ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่คุณยาตาวิบินได้กล่าวไว้ก็ไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศมาเลเซีย
อืม
วันที่15และ16นะครับในวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปประเทศมาเลเซียที่เมืองปูตราจายาเนี่ยนะครับซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยประมาณ1ชั่วโมง
อืม
เป็นการเยือนอย่างเป็นทางการนะครับเป็นการประชุมประจำปีระหว่างไทยกับมาเลเซียครั้งที่7ที่เรียกว่า Annual Consultation
อืม
โดยมีการ โดยมีท่านรัฐมนตรีคมนาคมรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยนะครับโดยนายกรัฐมนตรีมาเลเซียดาโตอันวาอิบราฮิม
อืม
ได้มีการต้อนรับนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีไทยก็กล่าวว่าประเทศไทยกับมาเลเซียเนี่ยเป็นมิตรประเทศที่ใกล้ชิดกันมากมีความสัมพันธ์อันดีมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็เป็นหุ้นส่วนทางการค้าการลงทุนใหญ่ที่สุดและประเทศหนึ่งในอาเซียนแล้วก็เป็นประเทศที่มีคนไทยเนี่ยพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งเรียกว่าจริงๆแล้วคนมาเลเซียเนี่ยเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศไทยกับมาเลเซียเนี่ยผมในสมัยเด็กๆเนี่ยคุณพ่อเป็นศุลกากรแล้วก็ไป
อืมค่ะ
ปราบปรามอยู่ที่ภาคใต้เนี่ยพอปิดเทอมทีไรเนี่ยผมก็จะไปอยู่กับคุณพ่อที่ภาคใต้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปปราบปรามที่ภาคใต้เนี่ย
อืม
และคนมาเลเซียเนี่ยพอวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยก็จะเดินทางข้ามจากฝั่งมาเลเซียเนี่ยมาพักที่หาดใหญ่
ค่ะ
จำนวนมากในอดีตและทุกวันเนี่ยก็มีมาพักที่หาดใหญ่เช่นเดียวกันในช่วงเทศกาลเนี่ยนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยในการเยือนในครั้งนี้ครั้งที่7เนี่ย เพื่อจะเป็นร่วมสักขีพยานและก็มีการแลกเปลี่ยน2ข้อด้วยกันเนี่ยนะ
ค่ะ
ข้อที่1เนี่ยเพื่อทำความตกลงบันทึกความเข้าใจระหว่าง Malaysian Rubber Board ก็คือ MRB คือประเทศไทยและมาเลเซียเนี่ยก็เรียกว่าปลูกยางพาราเยอะมากเนี่ยนะครับแต่ประเทศไทยวันนี้ปลูกยางพาราเนี่ยทั่วทั้งประเทศเลยเนี่ยนะครับแต่ภาคใต้ก็ยังปลูกยางพาราอยู่
อืม
แล้วก็มีการในเรื่องของ บันทึกความเข้าใจระหว่าง Malaysian Rubber Board ของมาเลเซียกับการยางแห่งประเทศไทย เป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมไทยยางพาราและความร่วมมือทางเศรษฐกิจอันนี้สำคัญมากๆเลย
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของความตกลงเรื่องการยางของประเทศมาเลเซียกับประเทศไทย ประการที่2เนี่ยนะครับเป็นการร่างบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลของมาเลเซียและรัฐบาลไทยว่าด้วยความร่วมมือด้านวัฒนธรรมและศิลปวัฒนธรรม เพราะว่าในเรื่องของการค้าการลงทุนและความร่วมมือแล้วก็วัฒนศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเพราะว่ามาเลเซียกับไทยเนี่ยจริงๆแล้วประเทศมาเลเซียเนี่ยก็คนนับถือศาสนาอิสลามมากแล้วก็มีคนจีนเยอะอยู่ด้วยในขณะเดียวกัน ภาคใต้ของคนไทยเนี่ยก็มีคนนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเยอะพอสมควรเนี่ยนะครับก็มีชาวไทยจีนชาวพุทธเนี่ยก็มีจำนวนไม่มากเท่ากับชาวมุสลิมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องการจะเซ็นบันทึกความเข้าใจในเรื่องของความร่วมมือทางด้านวัฒนธรรม
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับคุณจตาวิมิต
ค่ะ
ก็เป็นการร่วมแถลงข่าวความร่วมมือทั้งสองประเทศครั้งที่7สรุปก็คือว่า ความเรียกว่ามุ่งมั่นในเรื่องของการค้าการลงทุน รักษาพลวัตความสัมพันธ์เพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน ไทยเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนเป็นประธานอาเซียนของมาเลเซียในปีหน้า 2025 ซึ่งมาเลเซียจะเป็นประธานของอาเซียนการประชุมอาเซียน
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงในเรื่องปัญหาชายแดนด้านเศรษฐกิจดิจิทัลการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมยางอุตสาหกรรมในเรื่องของการผลิตอาหารฮาลาลเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ซึ่งไทยมาเลเซียเนี่ยจะเดินหน้าบรรลุเป้าหมายการค้าขายร่วมกันเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยจำนวน 30,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยภายในปี 2027 ซึ่งประเทศไทยกับมาเลเซียเนี่ยก็เป็นประเทศเรียกว่าคู่ค้าการลงทุนกันมาโดยตลอดแล้วก็เรียกว่าเป็นมิตรไมตรีต่อกัน โดยเฉพาะยิ่งปัญหาชายแดนภาคใต้ปัตตานียะลาแล้วก็จังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับก็มีปัญหากันเนี่ยมันมีกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยซึ่งประเทศไทยกับมาเลเซียเนี่ยก็ร่วมมือกันปราบปรามเนี่ยนะครับและในขณะเดียวกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมเนี่ยที่ตั้งอดีตนายกทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเท่านั้นเองเนี่ยนะครับซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตอะไรมากมายเนี่ยเพราะว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากในเดินทางไปต่างประเทศได้รับการยอมรับในต่างประเทศเนี่ยนะครับแต่เมืองไทยนี่ค่อนข้างจะเรียกว่าปฏิเสธอดีตนายกทักษิณมากมายเพราะมีเรื่องของอย่างว่ามีคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อเนี่ยนะครับคุณยาตาวีมิน
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เรียกว่าเอาละวันนี้ก็ถือว่าท่าน ดาโตอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยก็ตั้งอดีตนายกทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเท่านั้นเองไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับในเรื่องของปรึกษาในเรื่องของการเป็นประธานอาเซียนปีหน้าของมาเลเซียนะครับอันนี้ก็ถือว่าเอาละเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับถือว่าเอาละท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของท่านนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมทีเนี้ยมาคุยถึงเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเราจะเจอในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ถึงเรื่องที่เป็นเรื่องครอบคลุมมามันเริ่มมาตั้งแต่โอ้โหช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้วก็น้ำยังท่วมอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยครอบคลุมพื้นที่ 11 จังหวัด ประชาชนได้รับผลกระทบกระเทือนเนี่ย 737,000 กว่าครัวเรือนได้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
อืม
35 รายนะครับ ล่าสุดเนี่ยเหลืออีก 5 จังหวัดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่จังหวัด ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชมีแนวโน้มสูงขึ้นซึ่งจำนวนแนวโน้มสูงขึ้นเนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย กับชุมพรเนี่ยสูงถึงหน้าอกเลยนี่นะครับผมติดตามข่าวล่าสุดเนี่ยแต่รู้สึกว่าขณะนี้เนี่ยน้ำก็จะคลี่คลายไปแล้วเนี่ยในช่วงประมาณวันที่
อืม
20 หรือ 21 ธันวาคมนี้เนี่ยนะครับแต่ทราบข่าวมาว่าจะมี
ค่ะ
พายุลูกใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยประมาณวันที่ 24-25 ซึ่ง ตรงกับวันช่วงวันคริสต์มาสเนี่ยนะครับแต่ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับจากสถานการณ์ของความกดอากาศสูงกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่เนี่ยจากประเทศจีนเนี่ยจะทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากขึ้นพร้อมกับน้ำทะเลหนุนนะครับในช่วงวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 6 ธันวาคมที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ครอบคลุมไปทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับว่าในช่วงนี้มันมีทั้งพายุลูกใหม่จะเกิดขึ้นและน้ำก็ยังนิ่งอยู่ยังขังอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชยังขังอยู่บังเอิญท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จเนี่ยพอช่วงบ่ายเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอีก
ค่ะ
2-3 ท่านเนี่ยก็ติดตามท่านไปเนี่ยลงพื้นที่ภาคใต้เลยซึ่งชาวใต้ก็ดีใจนะครับได้เจอท่านนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยแล้วก็บอกว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็ยังเรียกว่าน้ำยังขังอยู่บวกกับน้ำทะเลหนุนอยู่นะครับเพราะท่านไปสัมผัสพื้นที่ภาคใต้เองเนี่ยก็ได้มีการแจกถุงยังชีพได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยก็ร่วมเดินทางไปกับท่านด้วย
อืม
ทีนี้ประเด็นสำคัญเนี่ยรายล่าสุดเนี่ยก็ถนนบริเวณที่เส้นทางนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีเนี่ยที่ตำบลสีชนอำเภอสีชนนครศรีธรรมราชเนี่ยรถเล็กไม่สามารถผ่านไปได้เลยถ้าเราดูในรายการโทรทัศน์เนี่ยจะสังเกตได้ว่ารถ10
ค่ะ อืม ค่ะ
ล้อเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผ่านไม่ได้เลยเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ถามว่าก็จะต้องอาศัยเนี่ยนะครับในเรื่องของถนนราชดำเนินเนี่ยผ่านถนนอ้อมเอิ่มอะไรต่ออะไรมากมายเนี่ยแต่ประเด็นสำคัญที่มันจะตามมาคุณยาตาวิมินครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าจะมีพายุลูกใหม่มาจากฝั่งทะเลจีนใต้และมวลอากาศเหนือเนี่ยมันจะเข้ามาอีกหนึ่งลูกนะครับแล้วก็บังเอิญผมสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ชวลิตเนี่ยซึ่งมีความเชี่ยวชาญมากบอกว่าอาจารย์ช่วยเป็นสื่อบอกพี่น้องประชาชนทีโดยเฉพาะยิ่งภาคใต้เนี่ยส่วนภาคเหนือและภาคตะวันออกทางภาคอีสานตอนบนและตอนล่างเนี่ยจะเจอมวลอากาศหนาวเนี่ยตั้งแต่วันที่
อืม
21 วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
ตลอดไปจนถึงในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยในสัปดาห์หน้าเตรียมเสื้อกันหนาวได้แล้วนะครับอุณหภูมิจะต่ำลงมาจนถึง
อืม
14-15 องศาเซลเซียสส่วนบนดอยพูดถึงแล้วครับ
อืม
อุณหภูมิจะต่ำลงมาถึง 5-6 องศาเนี่ยนะฮะในช่วงกลางคืนในกรุงเทพมหานครคุณยาตาวิมินครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมวัดอุณหภูมิอากาศเนี่ยนะฮะตกมาถึง 23-24 องศาเซลเซียสเลยนะฮะในกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่อยู่บนดงบนดอยเนี่ยนะครับภาคเหนือเนี่ยต้องใส่แจ็คเก็ตกันเลยใส่เสื้อสเวตเตอร์กันเลยเนี่ยนะครับอุณหภูมิมันจะ
อืม
หนาวมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสกับปีใหม่เนี่ยคนไทยได้รับอากาศหนาวอย่างแน่นอนและภาคใต้เนี่ยน่าเห็นใจมากก็จะเจอทั้งพายุฝนนะครับน้ำก็ยังขังอยู่บวกกับในเรื่องน้ำทะเลหนุนนะครับก็น่าสงสารมากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะยิ่งตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยเนี่ยนะครับก็เรียกว่าก็ต้องเจอสภาพอากาศน้ำท่วมอย่างหนักทีเดียวก็เรียกว่า
อืม อืม
อยากจะให้คนไทยเนี่ยช่วยเหลือกันก็ผ่านทั้งกองทัพบกกองทัพไทยกองทัพเรือกองทัพอากาศ แล้วก็รู้สึกว่าทางกองทัพไทยกองทัพเรือกองทัพอากาศกองทัพบกเนี่ยก็ช่วยเหลือส่งจำนวนทหารเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทางภาคใต้ก็เรียกว่าพยายามช่วยเหลือกันหมดเนี่ยนะครับทั้งกรมบรรเทาป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
เอาละมาดูถึงเรื่องของการเลือกตั้งการปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่น่าเชื่อนะครับก็เรียกว่ามีการเลือกตั้งซึ่งมีการเลือกตั้งมาโดยตลอดเนี่ยนะแต่จะเข้มข้นขึ้นตั้งแต่ในเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์แต่ข่าวการเลือกตั้งล่าสุดเนี่ยเครือข่ายพรรคสีน้ำเงินก็คือพรรคภูมิใจไทยนี่แหละ
อืม ค่ะ
ที่จังหวัดตากเพชรบูรณ์บุรีรัมย์เนี่ยนะครับโอ้บอกว่าแม้กระทั่งภูมิใจไทยบอกผมไม่ได้สนับสนุนเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นหรอกแต่ก็ปรากฏว่าทั้งตากเพชรบูรณ์บุรีรัมย์เนี่ยพรรคสีน้ำเงินเนี่ยกวาดเรียบหมดเลยเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
นายกอบจ.จังหวัดตากเนี่ยก็เรียกว่ากวาดไปทั้งสองจังหวัดนะครับแล้วก็แม้กระทั่งเนี่ยที่นายกอบจ.จังหวัดเพชรบูรณ์ก็กวาดไปเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็เลือกตั้งนายกเทศมนตรีที่นครบุรีรัมย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยของบ้านใหญ่นะครับของตระกูลชิดชอบเนี่ยก็กวาดกันไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งสมาชิกสภาเทศบาลที่นครบุรีรัมย์เนี่ยก็พรรคสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็กวาดกันไปหมดเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็เรียกว่าก็กวาดกันหมดเลยแล้วก็ในเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งมากทีเดียวทั้งที่นายกอบจ.ในเรื่องของจังหวัดหลากหลายจังหวัดทั้งสงขลาทั้งภาคใต้แล้วก็หลากหลายภาคเนี่ยนะครับก็จะมีการเลือกตั้งมากทีเดียวทั้งสงขลาทั้งชุมพรหลากหลายจังหวัดผมก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับมันมีการเลือกตั้งปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็นักการเมืองระดับชาติเนี่ยก็ลงมาเล่นที่นายกอบจ.นายกเทศมนตรีเนี่ยหลากหลายมากทีเดียวเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของการเลือกปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีการเรียกว่าใช้พลังของบ้านใหญ่เยอะมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาคุยถึงเรื่องแจกเงินดิจิทัล
อืม
10,000 บาทเฟส 2และเฟส 3กันบ้าง
ค่ะ
คุณยาดาวิมินกชยาเนี่ยไม่ได้แน่นอนเนี่ยนะครับ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เนี่ยนะครับ กระทรวงการคลังมอบหมายให้กรมบัญชีกลางโอนเงิน 10,000 บาทเนี่ยนะครับเมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกดำเนินงานรัฐบาลมา 3 เดือนเนี่ยภายใต้ชื่อว่า 2568 โอกาสไทยทำได้จริง
อืม
มีเงิน 10,000 บาทเฟส 2 และเฟส 3 ซึ่งจะได้ในเฟส 2 เนี่ยนะครับเงื่อนไขเนี่ยต้องมีผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปผู้มีสิทธิ์ต้องเป็นผู้ที่สูงอายุเนี่ยประมาณ
อืม
3-4 ล้านคน
ค่ะ
ก้อนแรกจะได้เงินสดนะครับก้อนเดียวพร้อมระบบพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับบัตรเลขที่ประชาชนต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเท่านั้น
ค่ะ อืม อืม
เป็นผู้ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิทางเกณฑ์ทางคุณสมบัติที่กำหนดนะครับได้รับเนี่ยก่อนวันตรุษจีนก็คือก่อนวันที่ 29 มกราคม
ค่ะ
แต่ส่วนเฟส 3 เนี่ยนะครับเฟส 3 เนี่ยจะแจกเป็นเงินดิจิทัล
อืม
วอลเล็ตผ่านโครงการเติมเงินในกระเป๋า 10,000 บาทก้อนแรกเนี่ยได้รับเงินสดนะครับแต่ต้องผ่านหลักเกณฑ์อะไรมากมายเฟสที่ 3 เนี่ยกรมบัญชีกลางไม่ได้จ่ายเป็นเงินสด
อืม
ผ่านพร้อมเพย์ผูกบัตรประชาชนแต่จะเป็นการจ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเพราะเราต้องใช้ระบบ AI เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือเชื่อมรัฐบาลคุณสมบัติเฟส 3 เนี่ยก็คือกลุ่มที่ผ่านแอปทางรัฐเนี่ยเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่ใช่ 60 นะครับ
อืม
ต้องเป็นผู้ที่สูง 60 ในเฟส 2 ที่6ในเฟส 3 เนี่ยต้อง 16 ปีขึ้นไป
ค่ะ
จากวันที่ลงทะเบียนผู้ที่มีรายได้ไม่เกินเนี่ย 840,000 บาทขึ้นไปปี 2566 โดยกรมสรรพากรเนี่ยต้องมีตรวจละเอียดยิบเลยผู้ที่มีรายได้
อืม
7 วันก่อนเปิดลงทะเบียนโครงการเพราะฉะนั้นคุณยาตาวิบินกัชยาเนี่ยลืมได้เลย
อืม
นะครับไม่มีสิทธิ์ได้แน่นอนนะครับเอาละมาคุยถึงเรื่องที่นายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ดูข่าวดีเดี๋ยวมาดูข่าวเศร้าๆสักเล็กน้อยนะครับถึงเรื่องของ
อืม
เมื่อวันพุธเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ยที่มีพรรคฝ่ายค้านเข้าร่วมประทานดินเนอร์กัน
ค่ะ
มาคุยถึงเรื่องนายกแพทองธารชินวัตรดีอกดีใจมากติดอันดับ
อืม
29 สตรีอิทธิพลของโลกบอกภูมิใจมากที่เห็นคำว่าไทยแลนด์แต่ไม่ได้ดีใจมากว่ามีชื่อแพทองธารชินวัตรติดอันดับผู้หญิงที่มีอิทธิพล
ค่ะ อืม
นะฮะบอกว่านิตยสารฟอร์บเนี่ยเลือกให้จัดอันดับ 29 สตรีที่ทรงอิทธิพลของโลกจาก100 คนทั่วทั้งโลกเนี่ยบอกดีใจ
ค่ะ
ไปดูใน list เนี่ยบอกว่าจาก100 อันดับเนี่ยได้เห็นคำว่าไทยแลนด์มีความภาคภูมิใจมากเพราะทุกครั้งที่ดูใน
อืม
list พอมีเห็นชื่อไทยแลนด์เนี่ยดีใจแต่ไม่ได้พูดเลยว่าเห็นชื่อแพทองธารชินวัตรแล้วดีใจ นะครับก็เรียกว่าเอาละก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับเป็นผู้ที่มีอิทธิพลของโลกก็เอาละจริงๆแล้วท่านก็น่ารักเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าจะปรับปรุงตัวในเรื่องการแต่งกายอะไรต่างๆอันนี้ก็ผมว่าท่านก็น่ารักดีนะฮะอายุน้อยก็จริงเนี่ยท่านก็ยอมรับความเป็นจริง
อืม ค่ะ
มาดูข่าวในเรื่องของดินเนอร์พรรค ฝ่ายค้านกันบ้างนะครับที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้นัดแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านรับประทานอาหารเย็นเมื่อวานเนี่ยนะครับแต่เราอัดเทปของวันพุธพอดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
บอกว่าพรรคพลังประชารัฐจะส่งใครเข้าร่วมไหมคุณไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเนี่ยบอกว่ายืนยันว่าพรรคจะส่งตัวแทนเข้าร่วมแน่นอนแต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเนี่ยสสบัญชีรายชื่อบอกท่านไม่เข้าร่วมแน่นอน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าก็จะมีการคุยกันก็คงไม่มีเรื่องอะไรมากมายเนี่ยครับเป็นการสังสรรค์กันเนี่ยแต่ที่เนี้ยคุณผลิตวัชรศิลป์เนี่ยนะครับก็บอกว่าจะมีการเสนออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในสมัยประชุมสภาสมัยเนี้ยแน่นอนแต่เมื่อไหร่ยังไม่ได้กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฟังกันก็ดีฮะการอภิปรายเนี่ยก็เป็นการตรวจสอบรัฐบาลในเรื่องการบริหารการจัดการของรัฐบาลเนี่ยเขาทำงานมาแล้วเนี่ยกว่าจะถึงวันอภิปรายเนี่ยก็100กว่าวันพอดี
ค่ะ อืม อือฮึ
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับดินเนอร์พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยก็ภายหลังจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีมติขับ20 สส
อืม
ซึ่งเป็นก๊วนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยสสพะเยาเนี่ยได้ออกจากพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ซึ่งทุกคนก็คงจะทราบดีเนี่ยนะครับก็ทำให้เสียงของฝ่ายค้านนี่มีชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องจับตามองว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเนี่ยซึ่งไม่เข้าร่วมแน่นอนเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยซึ่งมีคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์เนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยซึ่งมีสสอยู่เพียง4คนเท่านั้นเอง
อืม
ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยก็เข้าเป็นสมาชิกของพรรคกล้าธรรมแล้วมี20สสนะครับก็เข้าพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นพรรคกล้าธรรมเนี่ยก็มีจำนวนสสทั้งสิ้นเนี่ย24คนนะครับก็ทำให้พรรคฝ่ายค้านเนี่ยมีสมาชิกเนี่ยเพิ่มเติมซึ่งพรรคประชาชนเนี่ยก็บอกว่าดีใจแต่ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะฮะคุณยาตาวิมินครับคุณกิฟต์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยอันนี้เป็นการวิเคราะห์ในเชิงการเมืองในเชิงรัฐศาสตร์เนี่ย
อืม
จริงๆแล้วคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยถึงแม้ว่าตัวชื่อพรรคเนี่ยจะอยู่ในพรรคกล้าธรรมเนี่ยกล้าธรรมทั้งหมดเนี่ยก็เอียงมาทางพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในสมาชิกของพรรคเพื่อไทยแล้วก็อาจจะมีหัวใจอยู่พรรคเพื่อไทยแล้วก็มาอยู่ทางพรรคภูมิใจไทยดังนั้นเนี่ยพรรคที่มีบทบาทมากๆเนี่ยวันนี้ก็อยู่ในพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยที่มีความสำคัญอย่างมากทีเดียวในเรื่องของพรรคร่วมรัฐบาลดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเมือง
อืม
นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมี2พรรคใหญ่ๆที่มีบทบาทสำคัญมากทางรัฐบาลไทยเนี่ยตราบใดที่รัฐบาลเนี่ยยังประพฤติตัวปฏิบัติทำตัวที่ดียังซื่อสัตย์สุจริตไม่ประพฤติมิชอบไม่ทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงเนี่ยนะครับก็อาจจะอยู่ได้ยาวนานอาจจะถึง2ปีหรือ3ปีอาจจะมีการปรับครม.บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีท่าทีที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในขณะเดียวกันกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลวันนี้ก็ไปยื่นต่อปปช.แล้วในเรื่องของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรไม่ได้นอนที่เรือนจำเลยไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น
ค่ะ อืม
14 เนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองปกติครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาแม้กระทั่งท่านประธานาธิบดียุนซอกยอของเกาหลีใต้เนี่ยก็พยายามจะถูกให้ทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกรัฐสภาและประชาชนเนี่ยเพียงพยายามขับไล่เนี่ยนะครับก็ยังเรียกว่า
อืม
มันเป็นข่าวคราวอยู่ซึ่งประธานาธิบดีซุนยอกซอลเนี่ยก็ยังไม่ยอมลาออกนะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวการเมืองระหว่างประเทศส่วนว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ให้ชาวเอเชียโดยเฉพาะยิ่งชาวจีนเนี่ยกลับไปเรียนต่อแม้กระทั่งศึกษาอยู่แล้วก็กลับมาท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวบ้านเนี่ยไม่ให้กลับไปที่ประเทศไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประเด็นที่มีความสำคัญมากซึ่งจะต้องรับ
อืม
สาบานตนวันที่ 20 มกราคมเนี่ยอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับของข่าวทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะว่าประเทศจีนกับประเทศอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งขันกันมากมายทีเดียวครับอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของการเมืองระหว่างประเทศครับคุณยาตาวิบีครับ
อืม อืม ค่ะวันนี้ก็ประเด็นครบถ้วนเลยนะคะทั้งในเมืองไทยเองแล้วก็อาจารย์แถมให้ในต่างประเทศอีกนิดหน่อยจริงๆถ้ามีเวลาเนี่ยอาจารย์ให้เต็มกว่านี้แน่นอนนะคะเพราะว่าน่าสนใจ <laughs> ประเด็นน่าสนใจนะคะอาจารย์จริงๆก็แบบอยากคุยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่ได้ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สภากาชาดไทยเชิญเที่ยวงานกาชาดประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิดทศมราชา 72 พรรษา ถวายพระพร พบกับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ แสงแห่งพระบารมี ว่าวเฉลิมพระเกียรติ โคมถวายพระพร แฟชั่นโชว์มนต์เสน่ห์ผ้าไทย พบกับสินค้าอุปโภคบริโภค พร้อมกิจกรรมและความบันเทิงที่หลากหลาย และสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ที่ www.iredcross.org 11-22 ธันวาคมนี้ ณ สวนลุมพินี